สวัสดีครับ จะมา test ภาควงจรให้ครับกีตาร์ Guild สภาพใหม่ๆเลยครับ ใช้งานน้อยมาก มา test ภาควงจรไฟฟ้าให้ครับ ฟังเสียงเปล่าๆก่อนครับ ตัวนี้ให้เบสที่ลึกมากครับ แล้วก็ sustain ยาวมากครับ เดี๋ยวมาดูวงจรไฟฟ้ากันครับ อ๋อ ยังไม่ได้เปิดแอมป์ โทษทีครับ อันนี้เป็น volume ครับ เปิดสุด นี่ปิดนะครับ ตัวทางด้านนี้ครับ เป็น volume ส่วนฝั่งด้านทางนี้ครับ เป็นโทน อันนี้ปิด โอเคครับ ใช้งานได้ปกติครับ เดี๋ยวไปจัดส่งให้ครับ ขอบคุณครับ